สาวสวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ omg gamer 555นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม GANGSTARVEGAS นะฮะอัปเดตนะฮะอัปเดตมีภาคใหม่ ตอนนี้ผมเพิ่งเล่นไปแค่นี้เองนะขอลดเสียงก่อนก็แป๊บหนึ่ง อ่าฮะต่อ อย่างนี้น่าจะคุยได้สะดวกขึ้นนะลดอีกหน่อย นี่นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นแบบเรื่อยๆเหมือนกับคลิปแรกที่เรา ยังไงครับเหมือนกับ GANGSTARVEGAS อันแรกที่ผมลงคลิปนะฮะ แบบยาวไปยาวไปนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปโดรถกันนะฮะ เรามาดูกันว่าผมจะได้รถคันไหนบ้างอย่างแรกนะ เราเนี่ย ก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์ นะเพื่อความโหดและล็อกนะฮะ <laughs> โอ้ยต่อสิ เอ้ยยกล้อ ไปทางไหนดีวะ ขวาร้ายซ้ายดีกูไปทางร้ายดีกว่า โอ้ยเยอะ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 เฮ้ยโทรศัพท์เป็นไรโทรศัพท์เป็นไร ว่าจะไปเยอะ ทำไมรถมันหายากจังวะ อัปเดตแล้วรถหายาก รถคันสวยๆหรูๆหายไปไหนหมดแจ๊ะ หายไปไหนหมดแจ๊ะ How you fucking dare เขาบอกว่า ถ้า โอ้ชิบหาย บีบแต่ทำไมบีบแต่ทำไมบีบแต่ทำไม อยากได้คันที่เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะ โอ้ย ว้าย ว้าย รถกูการรถกูดิคุณนะ ไม่ดีนะ แฮคุยคนเดียวมันรู้สึกอย่างนี้นี่ คุณอาจจะลองคุยคนเดียวดูก็ได้ มันจะรู้สึกแบบที่ผมรู้สึกหรือเปล่านะ ถ้ารู้สึกยังไงก็เม้นมาหน่อยแล้วกันนะ ว่า รู้สึกตามผมหรือเปล่า นะ ถ้าคุณรู้สึกตามผมผมนี่จะชื่นชม คุณนะฮะ เฮ้ยเปลี่ยนคันดีกว่า คันนี้มันเลเวล1มันกระจอกไป เราต้องเอาคันที่อยู่ข้างหน้าเรานะฮะ เลเวล2น้องเธอไร คันนี้สิต้องเลเวล2รู้จักหลังคานะรู้จักหลังคานะเพราะว่าถ้าหลังคาเลเวล1เนี่ยจะมีแต่สีดำถ้าเลเวล2หลังคาจะไม่ใช่สีดำนะฮะ หลังคารถนั่นนะ โอ้คันนี้ไม่ใช่แต่ก็เฮ้ยสตอเลอร์ทำไมสตอเลอร์มันแรงจังวะ เฮ้ยทันยังทันยังทัน แน่ยังทันนะเมื่อกี้ เอาง่ายๆว่า ผมเก่ง แล้วพูดในภาษาชาวล็อกก็เก่ง ไปทางนี้ดีกว่านะเพื่อหารถเรื่อยๆ แต่เราจะยังไม่ขายรถหรือขายรถเลยดีหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน What's up man? คันข้างหน้าเราสิเด อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไปข้างหน้านั่นแล้ว เอาสีฟ้าดีกว่า เนาะ สีฟ้ามัน เมื่อกี้คุณอาจจะได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียงนะแต่ผมนี่ได้ยินเต็มเบ้าเลย เสียงรบกวนจากแม่ผม <laughs> นั่นน่ะโอ้โห อ้าว เฮ้ยน่าจะเป็นคนขโมยรถเหมือนกันนะฮะ เห็นเพื่อนผมบอกนะฮะ เขาบอกว่า ถ้าเราลงรถแล้วเนี่ย แล้วมันมาทวงรถคืนนะ ดูดิว่ามันจะทวงรถคืนหรือเปล่า ถ้ามันทวงรถคืนแปลว่าเป็นพวกเดียวกันนะฮะ และขโมยรถแล้วเอามาให้เราดูนะฮะ ว่ามันจะหนีหรือมันจะมารถคืนอ๋อมันหนีมันหนี โอเคถ้างั้นไม่ใช่พวกเดียวกันกับเรานะ พวกเดียวกันกับเราแต่ก็อาจเป็นศัตรูเพราะฉะนั้นเราควรไม่ไว้วางใจมัน เอ้ยถนนเดือด ไปขายรถกันดีกว่านะฮะ แน่มีกล่องแต่ผมไม่ฆ่า ตีวง จะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้ย เจอ แล้ว คุณรู้จัก เยเกมมี่หรือเปล่าครับเขาเป็นคนช่างไม่ค่อยจะโด่งดังนะแต่ก็เป็นเพื่อนซีผม นะ แล้วก็มีคนว่าง Channel แล้วก็ คายวาส PCM Channel นะฮะ คุณอาจจะถามว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะเรื่องที่ผมบอกเนี่ยจริงจริงครับจริงจริง แหม <laughs> ช่วยไป sub ของ channel เพื่อนผมด้วยนะฮะ แน่ อิดบอลลัก โอ้ยสวดจวดเลย หอเจ้าหอเจ้า บอกแล้วว่าคลิปนี้เราเล่นกันแบบยาวไปยาวไปไม่เครียด ผมเป็นคนปกติ และผม ก็เป็นชาวร็อกอินกระดาวดอยกูไปแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปที่หนึ่งไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ ว้าวว้าวว้าวอุ้ยว้าว ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโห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 ย อุ้ย ผมเก่ง โอ้โหย รถคันนี้นะครับปล้นมาตั้งหลายครั้งแล้ว มันไม่มีประโยชน์แต่ผมก็เก็บมาเพื่อเป็นอาวุธขีปนาวุธ ยิงเล่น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  ยิงเล่นยิงเล่นยิงเล่น เสียงรถนี่แบบหวั่นไหวว่ะ เอ้ยรอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้ว รอดแล้ว เฮ้ยรอดแล้ว นี่แหละครับความดีที่เราไปขโมยรถเขา สิ่งดีๆ ที่ทำให้คุณจารึก อุ้ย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 เหยียบทีเดียวเหยียบทีมีพังเหยียบทีมีพัง โหดว่ะ เหยียบทีเดียวตาย เล่นกับพี่มันไวไปน้อง โอ้ยสุดยอดเลยรถระเบิดเลยเมื่อกี้เสียงรบกวนจากแม่ผมนะได้ยินหรือเปล่าครับ ลดเสียงอีกหน่อยนึงโอเค แม่ใช้เงินอย่างสิ้นเปลืองสำหรับคลิปนี้แบบยาวไปยาวไปขอจบแค่นี้นะครับ
ว่าจังใดว่าจังใด
โอเคนะครับแค่นี้นะไลค์แชร์ sub นะฮะใครอยากพิมพ์ใครอยากบอกอะไรก็เม้นต์มานะฮะบ๊ายบาย ได้แล้ว.